ค่ะ มาเดี๋ยวนะพี่ป้อมเอางานไปห้าอันใช่ไหมพี่ตุ่นบอกหนู
ฮะ
เสียงมันดังเข้าเนี่ย
อ๋อ ได้ได้ได้ไม่เป็นไรเอาสบายสบายค่ะตอนนี้ก็ฝั่งหนูใช่ไหมเดี๋ยวหนูให้พี่ป้อมดูแต่ว่าวันนั้นเหมือนหนูส่งลิงก์ให้พี่แล้วเนาะ เหมือนหนูส่งลิงก์ให้พี่แล้วอะ ส่งลิงก์ไอ้ตัวอันนั้นอะ
เล่นเล่นเก็บลูกขึ้นมาดีกว่าเก็บขึ้นมาเร็วเก็บมาเล่นดีกว่าเนี่ย
ตอนนี้ก็ต้องมาเปรียบเทียบตอนเนี้ยพี่สามารถหยิบได้เลยพี่จะเอาอันไหนไปแปล
เอา โยนให้พ่อมาเร็ว
ก็คือด้านบนนะคะ
มา โยนให้พ่อดิ เดี๋ยวพ่อรับเองนะ โยนอย่างนี้ดิโยนอย่างนี้โยนหยุดไหนโยนอุ้ยอุ้ยเอามาดิมา
ใช่ค่ะ โคลนนิ่ง ยังทำกันไม่เป็นมั้งหนูยังไม่ได้เพราะว่าหนูกลัวมันตีกันหนูเลยเอาค่อยๆใส่ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเละค่ะโคลนนิ่งเสียงมันจะคือค่ะโคลนนิ่งเสียงค่ะ
โยนอย่างนี้ อ่ะโยนมาพ่อเร็ว
ใช่ค่ะเพราะว่ามันต้องตรวจให้หมดนะคะมันต้องถูกหมด
มา
แล้วก็ออกมาปุ๊บก็ก็เอาไฟล์นั้นอะมาโคลนเป็นของแบบของเราก็ได้ ถ้าพี่จะทำคลิปไปนะค่ะประมาณนั้นค่ะ
อ่ะโยนมา อ๋อ อ่ะมาใหม่สิเอาใหม่
ค่ะ
โยนมา
อืม
เดี๋ยวรับนะ รับนะ
อ๋อมันจะต้องอ่านไง
มาใกล้ๆดิ
มันจะต้องปัญหาคือมันจะต้องอ่านไงพี่ถ้างั้นมันจะเหมือนเสียเงินทิ้งอะค่ะ
สองมือเลยสองมือรับ รับสิมองเลย
เช่นการแปลมันจะต้องถูกร้อยอะค่ะมันถึงจะออกมาเป็นโคลนนิ่งเสียงดูเสียงมันผิดแค่นั้นเอง
เอานะ เอา
ปัญหาไม่ได้มีอะไรเลยพี่ป้อมมันง่ายมากเลยโคลนนิ่งเนี่ยความจริงอะพี่ป้อมอยากทำโคลนนิ่งอะเดี๋ยวหนูให้ตัวอีเดี๋ยวเนี้ยอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเขาทำพวกโรงเรียนคือ ElevenLabs อะมันทำได้วันละหมื่นตัวอักษรพี่ทำคลิปสั้นก็ได้ค่ะ มันจะมีคลิปสั้นของภาษาสวีเดนที่เขาต้องการ help ต้องการความช่วยเหลือ เดี๋ยวหนูส่งไฟล์ให้แล้วก็เดี๋ยวหนูจะส่งอันนี้ให้พี่จะได้โคลนนิ่งตัวนี้เดี๋ยวหนูไปบอกในกลุ่ม เพราะว่ามันจะได้ ElevenLabs ค่ะ Lab ตัว Lab คือโคลนนิ่งค่ะ ค่ะ คือทุกคนทุก Account ได้หมื่นหนึ่งได้หมื่นตัวอักษรค่ะ แต่มันเป็นเว็บฟรีถูกต้องทุก Account ได้หมื่นหนึ่งหมด อืม ทุก Account ได้หมื่นบหมื่นตัวอักษรทุกทุกวันนะคะ วันคลิปคลิปใช่วันละหมื่นตัวคือ คือตัวเนี้ยเสียงมันอาจจะไม่นุ่มเท่าไหร่พี่ต้องเลือกเสียง ให้มันแบบพี่อยากประมาณไหนอย่างเงี้ยค่ะเสียงพระอาจารย์มีไม่กี่เสียงหรอก
เอาชีวิตด้วยนะ
เวลาโคลนนิ่งเสียงเนี่ยค่ะเผอิญพระอาจารย์ไม่เคยพูดภาษาอังกฤษนะคะก็จะไม่จะไม่มีเสียงเหมือนพระอาจารย์เลยอะค่ะส่วนใหญ่พวกหนูก็จะใช้เสียง เอ ไอ
ลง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 โอ้โห
อืม
เอเลี่ยน โอเค
โอ้สาธุงั้นก็ได้เลย
เอาละครับตอนนี้
งั้นได้ได้พี่เอามาแชร์เลยคืองี้ค่ะคือเหมือนหนูที่หนูรู้มามันไม่มีเพราะว่าจะเป็นอาดัมอีฟก็เลือกมามันเป็นเหมือนมันเป็นแอปฟรีอะค่ะ ฉัน ใช่อ่ะก็คือเป็นเป็นของฝรั่งฉะนั้นอะถ้าพี่มีแอปไหนอะพี่มาแชร์ในห้องอะค่ะเดี๋ยวพวกหนูไปดูค่ะ มันก็เป็นเหมือนการ develop อะมันก็เหมือนพัฒนาว่าเอออันนี้ดีอย่างเงี้ยมาบอกเล่าสู่กันฟังจะได้ไปดูกันอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ได้ อืมอืม อืม อืม อ๋อได้ อ๋อ เดี๋ยว ได้ใช่ไหมคะอ๋ออ๋องั้นงั้นลองแปลลองแปลเดี๋ยวหนูเอาคลิปให้เลย ของสวีเดน อ๋อ โอเคแสดงว่าอันนั้นมันคือลอง คือหนูอยากฟัง หนูคืออยากฟังเสียงค่ะคือหนูอยากฟังแบบที่พี่บอกหนูว่ามันเหมือนเนี่ยเหมือนยังไงพี่เอาลงมาตอนเนี้ยไม่เป็นไรหนูมีคือหนูมีอี Gmail หลายอันนะพี่เอาของหนูไปลองก็ได้ ค่ะก็คือไปลองแล้วก็คือทำมาก็ได้สองพันแต่อย่างที่บอกคือบวบจะเสียเงินอยู่แล้วอะค่ะไอตัวคลิปที่เป็นโคลนนิ่งแต่ว่าของ ElevenLabs มันก็จะไม่แพงมันจะตกแบบคลิปหนึ่งประมาณห้าดอล แต่หนูไม่รู้ว่าอย่างที่พี่บอกอะอันเนี้ยดีหนูก็เลยบอกว่างั้นก็เอามาไว้ในห้อง ประมาณนั้นตอนนี้ถ้าแปลนะครับแบบเดี๋ยวหนูให้อีเมลพี่แล้วพี่ก็ลองทำดูก็ได้สองพันตัวอักษรแล้วก็ดูว่าเป็นยังไงแล้วก็เอามาโพสต์ไว้เป็นภาษาสวีเดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เปียไม่เห็นหรอก
อืม ค่ะ อืม ลองภาษาไทยไงอะคะก็เราใช้ภาษาอังกฤษลงอะค่ะ เราส่วนใหญ่พวกหนูคือใช้ภาษาอังกฤษลงหมดเลย คือพวกหนูจะใช้ภาษาอังกฤษลงทั้งหมดแล้วก็เหมือนพระอาจารย์พูดเป็นภาษาอังกฤษอะ
ใครเนี่ยไอเปียเหรอ
ค่ะอันนี้ถูกไหม
ขี้เหร่ยังไงแม่อะ
อ๋อ
ขี้เหร่ก็ไม่มี
หนูขอฟังได้ไหม พี่ save ไว้ไหมค่ะพี่ส่งมาให้หนูหน่อย
ดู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 
ใช่เพราะว่าหนูไม่ get พี่เดี๋ยวไม่ตรงกัน
ไม่เห็นเป็นไร
เหมือนพี่เคยเห็นใน YouTube ไหมที่เวลาพวกหนูออกกันนะ อันนั้นคืออ่า ตัวนั้นน่ะคือมันยังมี มันความจริงอะแต่ก่อนบวบเคยแชร์ account แล้วก็เหมือนเวเอาใส่เข้าไป แล้วก็เอาออกมา แต่ก็จะเป็นเป็นประมาณเนี้ย ซึ่งซึ่งตัวเนี้ยถ้าเกิดเกินหมื่นมันจะเสียตังค์ค่ะแต่ว่าเสียงของพระอาจารย์โคลนนิ่งอีกไม่ได้แล้วเขาบวกแต่ว่าเผอิญมันเป็นไฟล์เก่าที่บวกเคยโคลนนิ่งอะค่ะ
เนอะ อ่ะพี่เบียร์ใส่อ่ะ
เขาก็เลยได้มาประมาณนั้นนะคะ ก็เลยยังเป็นเสียงประมาณนี้แล้วก็บางอันอ่ะมันก็จะเป็นเสียงเหมือนอดัมมั่งเสียงเหมือนคนอื่นมั่งแต่อย่างพี่มะทำอ่ะพี่มะใช้โคลนนิ่งอีกเว็บไซต์หนึ่งเขาบอกหนูแต่หนูยังไม่ได้ลองเลยเพราะว่าแบบหนูยุ่ง
เออ ว้า วเก๊กหล่อแล้วสิ เท่จัง คาราบาวด้วย แย่จัง เอ้ยคาราบาวแย่จังแย่จัง
หนูจะทำอันนี้ให้มันจบก่อนไอ้ตัว
ว้าแย่จังเฮ้ย
โครงสร้างค่ะหนูเลยไม่ได้ไปยุ่งกับตัวทำคลิปอะค่ะ
ตัวเมื่อกี้ถอดเสื้อใส่
อ่า ค่ะ ใช่พี่ส่งมาให้หนูดูว่าแบบเหมือนไหม ก็สัก
ไหนให้คุณแม่ใส่หน่อย
สอง paragraph อ่ะก็ไม่น่าถึงพัน ใช่
เอ๊ะ
เพราะปกติตัวเนี้ยเพราะว่า
สวย